การใช้ยาอย่างสมเหตุผล การใช้ยาอย่างสมเหตุผล rational drug use หมายถึงการใช้ยาให้เหมาะสมกับโรค ผู้ป่วย ขนาดยา ระยะเวลา และไม่ใช้ยาโดยไม่จำเป็น เพื่อให้ได้ผลการรักษาที่ดีและลดความเสี่ยงจากอันตรายของยา หลักการของการใช้ยาสมเหตุผล หนึ่ง ใช้ยาเมื่อจำเป็นจริงๆ ไม่ใช้ยาปฏิชีวนะกับไข้หวัดธรรมดา เพราะส่วนใหญ่มักเกิดจากไวรัส ไม่ใช่แบคทีเรีย สอง เลือกยาให้ตรงกับโรค เช่น ปวดศีรษะเล็กน้อย ใช้ยาพาราเซตามอล ไม่จำเป็นต้องใช้ยาแรง สาม ใช้ยาในขนาดและระยะเวลาที่ถูกต้อง ใช้ให้ครบตามคำแนะนำ แม้ว่าอาการจะดีขึ้นแล้ว สี่ ใช้ยาให้เหมาะกับผู้ป่วยแต่ละราย เช่น เด็ก ผู้สูงอายุ คนตั้งครรภ์ หรือคนที่มีโรคประจำตัว ต้องระมัดระวังเป็นพิเศษ ห้า หลีกเลี่ยงการใช้ยาซ้ำซ้อน หรือใช้ร่วมกับอาหารหรือยาอื่นที่มีผลต่อกัน เช่น หลีกเลี่ยงการใช้ยาหลายชนิดที่มีพาราเซตามอลร่วมกัน เสี่ยงตับพัง หก อ่านฉลากและคำแนะนำก่อนใช้ยา ต้องรู้ว่ายาคืออะไร ใช้อย่างไร และมีข้อควรระวังอะไรบ้าง